กุ้ง กุ้งทำมุน่าเลยอ่ะ
ไปหาราดหน้ากินว่าขี่รถห้าชั่วโมงนี่แต่มาถึง
ราดหน้าของเราปิดจ้ะ
นั่นแหละ
ปิดอ่ะ ปิดอ่ะ
ไอ้ปักหมุดที่จ้าค่ะต้องที่นี่นะ แล้วตามป้ายเลย เรามาที่กันตัง จอดรถแล้วพบน้องมาอยู่ช่วยแล้วอันเนี่ยร้านล่อคุ้งพบแล้ว ร้านนี้เห็นรีวิวราดหน้าลอยแรง สั่งออส่วนมาด้วยอีกทีนึงออส่วนร้อนๆราดน้ำชอลอยนัดราดหน้ามาเสิร์ฟแล้ว จะบอกว่าให้เลียวเยอะมาก ทางกุ้งห้อยปูปลาหมึกมดมาทางเลแล้วค่ะ ห้าแสนแทบไม่พบ
รสชาติเข้มข้นดี
แม่ว่าผืย อ่า อย่าขอพันนี้
ไม่เค็ม
อืม
กินร้อยกินร้อย
อ่านแล